หล่อปลายามมื้อแลงจ้ามาอีกแล้วค่ะพี่น้องฝนมาแล้วค่ะโอ้ยดีใจแฮงเนาะค่ะข้าวก็สิได้เกิดหญ้าก็สิได้มีน้ำเนาะค่ะโอ้ยหญ้าก็สิมีให้งัววิถีคนเลี้ยงงัวแบบแม่เก๋นี่โอ้ยดีใจแฮงค่ะ กำลังคิดอยู่เลยค่ะว่าโอ้ยถ้ามันแล้งแบบนี้แล้วสิไปหาหญ้าไสมาให้งัวเนาะค่ะหญ้าเจ้าของอยู่ในบ้านก็ตัดใกล้จะเบิดแล้วล่ะจ้าเบิ่งค่ะพี่น้องมืดมาแล้วรอบตะกี้ก็ตกมาให้แห้งอยู่ค่ะสิบนาทีค่ะทีนี้กำลัง มืดฟ้ามัวดินดันขึ้นมาอีกแล้วจ้าบ้านแม่เก๋เนาะค่ะก็อยู่ติดไกลๆกับทางบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องค่ะถ้าฝนตกทางบุรีรัมย์บ้านแม่เก๋ก็ต้องตกค่ะเพราะว่าอยู่ไกลกันเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ บ้านแม่เก๋นี่เขาบุรีรัมย์ก็แค่ ร้อยโลเนาะค่ะแต่ถ้าเขาโคราชนี่สิอยู่ประมาณเกือบ ร้อยห้าสิบกว่าพุ่นละค่ะ มันไกลเนาะค่ะทางนั้นแต่แม่เก๋เอ่อจะติดอยู่ฝั่งทางบุรีรัมย์เวลามีพายุเข้าหรือว่ามีฝนฟ้าคะนองมาทางบุรีรัมย์ถ้าโดนบุรีรัมย์ก็จะโดนทางบ้านแม่เก๋เนาะค่ะ โอ้ดีใจแทนอันพี่น้องคนเพิ่นปลูกมันนำเนาะค่ะ มันบางรอบบางหนึ่งถ้าฝนบ่มาให้ง่ายก็เหี่ยวเบิดค่ะเกิดมาได้ก็เหี่ยวคือกันส่วนคนเลี้ยงงัวหญ้าปลูกไว้เหี่ยวเบิดคือกันค่ะจักสิตัดมาให้งัวแบบใดให้งัวไปเล็มก็ให้งัวไปย่ำซื่อๆแหมค่ะ ชุ่มฉ่ำกันไปเขาก็สิได้เกิดเนาะค่ะเบิ่งค่ะความหวังของคนเฮ็ดนา ทางนี้ก็มืดมาแต่ฝั่งด้านทางนี้ยังแจ้งอยู่เลยค่ะ บ่มีฝนเนาะค่ะทางไอ้ ด้านหลังทางฝั่งคอกงัวแม่เก๋ก็บ่มีฝน ยามบ่ายนี่ก็ให้ไปเป็นเฟียงเนาะค่ะก็บ่ได้เฟียงหลายมื้อนี้ก็ให้แค่สองก้อนค่ะเพราะว่าช่วงยามเช้าก็อัดไปหลายแล้วเนาะค่ะ งัวก็กิน แล้วก็จะได้กินน้ำค่ะ เสียงฟ้าฮ้องหึมๆค่ะพี่น้องค่ะ ก็เห็นเพิ่นบอกอยู่เนาะค่ะว่าพยากรณ์ว่าฝนสิเข้า กะวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะมื้อนี้ก็มาเต็มๆแล้วค่ะฝนค่ะมืดฟ้ามัวดินมาด้านหน้าคอกงัวเนาะค่ะที่หว่านหญ้าไว้กะมันตายแล้งค่ะพี่น้องในหญ้าเพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่มันหั้งบ่มีน้ำพอฝนมากะ มันตายเบิดแล้ว ตอนนี้ก็คงจะปล่อยให้เป็นหญ้ากับแก่นั่นล่ะค่ะเกิดไปเลย ขี้ตมเละไปเบิดเนาะค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศเนาะค่ะอัน ออกมาทุ่งไร่ทุ่งนามาหางัว ยามมื้อแลง น้ำหงด้วยค่ะทางนี้ น้ำขี้งัว เอาย่างลุยน้ำ บ่มีหม้องสิย่างไป ย่างไปหม้องใดก็มีแต่ขี้ตม นี่ค่ะ คอกงัวเนาะค่ะ หมาหน่อยมาแล้ว <laughs> สองตัวอยู่นี่ก็มีหมาเนาะค่ะเลี้ยงหมาไว้ ไม่เป็นหมู่ งายามมื้อแลง ว่าแล้วก็จะขอเข้าบ้านก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องก่อนที่สิเข้าบ้านสิพาไปเบิ่งป่าหญ้าค่ะมาเป็นจังใดแน่เนาะค่ะหญ้าลูซี่ ช่วงว่างหนึ่งก็พากันตัดออกแล้วเพราะว่า มันบ่มีฝนมาจักเทื่อปล่อยให้หญ้าเกิดขึ้นมันก็กระแดงไหมค่ะ นี่ก็คืออ่า เถียงนา ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่เกดสิพาไปเบิ่งป่าหญ้าก่อนที่สิเข้าบ้านเนาะค่ะ นี่ก็คือสภาพป่าหญ้าเนาะค่ะที่แม่เก๋กับพอสลีได้มาตัดออกไป ที่นี่เพิ่นก็เริ่มปลงมาใหม่เนาะค่ะพอดีฝนมื้อนี้ได้มาให้แบบชุ่มฉ่ำได้ซุ่มกันโดนๆก็คงจะได้ตัดแบบกันยาวๆอยู่ดอกค่ะรอบวังหนึงเนี่ยค่ะสภาพ